ในกองขยะที่เหม็นเน่าและเต็มไปด้วยแมลงวัน เสียงร้องแผ่วเบาของเด็กทารกคนหนึ่ง เปลี่ยนชีวิตชายชราผู้ยากจนไปตลอดกาล ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนั้นจะเติบโตขึ้นมาเป็นใคร หรือชะตากรรมของทั้งคู่จะพาพวกเขาไปเจอกับเรื่องราวสุดสะเทือนใจแค่ไหน ยี่สิบห้า ปีต่อมา หญิงสาวผู้ประสบความสำเร็จกลับมายังตรอกเดิม แต่สิ่งที่รอเธออยู่ในบ้านไม้เก่านั้น กลับไม่ใช่เพียงความทรงจำอย่างที่เธอคิด เรื่องราวนี้จะทำให้คุณเชื่อว่า แม้ชีวิตจะเริ่มจากกองขยะ ก็ยังสามารถเปล่งแสงได้อย่างงดงาม ค่ำคืนหนึ่งในตรอกแคบที่เต็มไปด้วยกลิ่นเน่าเหม็นของเศษอาหาร เสียงฝนโปรยกระทบหลังคาสังกะสีดังแปะๆ ชายชราผู้หนึ่งก้มลงเก็บเศษกระดาษเก่าในกองขยะ ขณะนั้นเองเขาได้ยินเสียงร้องเบาๆแผ่วออกมาจากใต้ถุงดำ เขารีบแหวกถุงออก แสงไฟจากเสาไฟข้างถนนส่องให้เห็นทารกตัวน้อยที่เปียกโชกไปทั้งตัว ดวงตาเล็กๆคู่นั้นลืมขึ้นมองเขาด้วยความหวาดกลัว หัวใจชายชราเต้นแรง มือของเขาสั่นแต่เขาก็โอบเด็กคนนั้นไว้แน่น เขานำเธอกลับไปยังเพิงไม้เก่าที่อยู่ท้ายซอย ผ้าขี้ริ้วผืนเก่ากลายเป็นผ้าห่ม นมอุ่นจากขวดเก่ากลายเป็นอาหารแรกในชีวิตของเด็กหญิงคนนั้น ตั้งแต่นั้นมาเขาเลี้ยงดู เธอด้วยความรักแม้ ไม่เคยมีเงินพอจะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ กาลเวลาผ่านไป เด็กหญิงเติบโตขึ้นท่ามกลางกลิ่นฝุ่นและเสียงสุนัขเห่า แต่เธอไม่เคยละความพยายาม เธอเรียนอ่านและทำงานทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้ได้ออกจากตรอกนั้น ยี่สิบห้า ปีต่อมา แสงไฟจากรถหรูส่องสะท้อนบนพื้นถนนที่เธอเคยเดินเท้าเปล่า หญิงสาวในชุดสูทยืนมองบ้านไม้เก่าที่เกือบพัง หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนคืนที่ฝนตกครั้งแรก เธอผลักประตูไม้ที่เคยสั่นไหวด้วยลม กลิ่นควันไฟจากเตาเก่ายังคงอยู่ ภายในบ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจช้าๆ บนเตียงไม้เก่าชายชรานอนนิ่งดวงตาเขาปิดสนิท หญิงสาวทรุดตัวลงข้างเตียง มือเธอสั่นขณะสัมผัสมือของชายชรา มือคู่นั้นยังคงอุ่นเหมือนในวันที่เขาอุ้มเธอออกจากกองขยะ น้ำตาเธอไหลลงบนมือที่แตกร้าวนั้น ทันใดนั้น ชายชราขยับนิ้วเล็กน้อย ดวงตาเขาค่อยๆเปิดขึ้น เธอได้ยินเสียงเขาแผ่วเบาออกมา พ่อรู้ว่าลูกจะกลับมา หญิงสาวสะอื้น เสียงร้องไห้ของเธอเบาราวกับกลัวว่า ลมหายใจของเขาจะดับตามเสียงนั้น เธอกุมมือของชายชราไว้แน่น หนูมาช้าไปหรือเปล่าคะพ่อ คำพูดนั้นสั่นไหวเหมือนเสียงฝนที่กระทบหลังคาเก่า ชายชราฝืนยิ้ม รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าสะท้อนแสงจากหลอดไฟสลัว ไม่ช้าเลยลูก พ่อรอทุกวัน น้ำตาของเขาไหลออกมาอย่างช้าๆ แผลนอกที่บางเบาขึ้นลงตามจังหวะหายใจที่อ่อนแรง หญิงสาวก้มลงกราบแทบเท้า ภาพอดีตผุดขึ้นมาในหัวราวกับภาพยนตร์ย้อนเวลา เธอเห็นตัวเองในวัยเด็กนั่งกินข้าวกับปลาทูเค็ม ได้ยินเสียงหัวเราะของพ่อชราที่ไม่มีฟันหน้า ได้กลิ่นควันจากเตาถ่านที่เคยอบอุ่นหัวใจ พ่อจำได้ไหมคะวันที่หนูสอบติดมหาวิทยาลัย เธอพูดทั้งน้ำตา พ่อดีใจจนร้องไห้ ชายชราพยักหน้าเบาๆ พ่อร้องเพราะพ่อไม่รู้จะเอาเงินจากไหนส่งลูกเรียน คำพูดนั้นขาดหายกลางประโยคเมื่อเขาเริ่มหายใจถี่ หญิงสาวตกใจรีบลุกขึ้นจับมือเขาแน่นกว่าเดิม พ่ออย่าเพิ่งหลับนะคะหนู ยังมีอะไรอยากให้พ่อดูอีกมาก เธอเปิดกระเป๋าถือหยิบกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินออกมา ภายในคือกุญแจบ้านหลังใหม่ หนูซื้อบ้านไว้ให้พ่อค่ะบ้านที่มีสวนมีอากาศดีมีแสงแดดทุกเช้า ชายชรามองกุญแจในมือเธอ แสงสะท้อนจากโลหะวาวนั้นทำให้ดวงตาของเขาเปล่งประกาย ลูกทำได้แล้ว เขากระซิบเสียงแผ่ว พ่อภูมิใจเหลือเกิน หญิงสาวหัวเราะทั้งน้ำตา เธอพยายามจะยกชายชราขึ้นพิงหมอน แต่ในวินาทีนั้นเองเธอรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่วลงในมือของตน รอยยิ้มของชายชราแข็งนิ่ง เปลือกตาที่เปิดอยู่ค่อยๆปิดลงอย่างสงบ เสียงฝนด้านนอกดังขึ้นอีกครั้ง เธอก้มหน้าลงซบหน้ากับอกของเขา กลิ่นควันไม้ผสมกลิ่นฝนอบอวลในอากาศ หัวใจของเธอเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน พ่อ เสียงเรียกนั้นแผ่วเบา ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านช่องไม้ เธอหลับตาน้ำตาไหลไม่หยุด ในความมืดเธอได้ยินเสียงหนึ่งในหัวตนเอง เสียงของชายชราในวันเก่า จำไว้นะลูก คนเราไม่ได้มีค่าที่เกิดจากที่ไหน แต่มีค่าจากสิ่งที่เราเลือกทำ หญิงสาวยกหน้าขึ้น เธอมองรอบบ้านไม้ที่เต็มไปด้วยของเก่า ทุกสิ่งมีเรื่องราวของความรักความอดทน และชีวิตที่เรียบง่าย เธอลุกขึ้นเปิดหน้าต่างให้ลมพัดเข้ามา แสงเช้าเริ่มลอดผ่านม่านฝุ่น เธอยืนมองออกไปนอกบ้านเห็นเด็กคนหนึ่งเดินผ่านถือถุงขยะในมือ หัวใจเธอสั่น เธอเดินออกไปเรียกเด็กคนนั้น หนูชื่ออะไร เด็กชายตอบเสียงสั่น ผมไม่มีชื่อครับ หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา เธอเดินเข้าไปยื่นมือให้เขา งั้นมานี่สิจ้า พี่จะให้ชื่อใหม่ เสียงฝนหยุดตก ท้องฟ้าเริ่มเปิด ในดวงตาของเธอสะท้อนภาพชายชราที่กำลังยิ้มอยู่ในความทรงจำ และในแวบนั้นเองเธอรู้ว่า การตอบแทนบุญคุณไม่ได้จบเพียงกับคนที่ให้ชีวิตเรา แต่มันเริ่มต้นอีกครั้งเมื่อเรายื่นชีวิตให้ใครสักคนที่ยังไม่มีความหวัง เด็กชายมองหญิงสาวอย่างลังเล สายตาของเขาเต็มไปด้วยความระแวงและความกลัว ริมฝีปากสั่นเทามือเล็กๆกำถุงขยะไว้แน่น หญิงสาวโน้มตัวลงยิ้มอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวจ้า พี่แค่อยากรู้ว่าหนูหิวไหม เด็กชายพยักหน้าเบาๆ เสียงท้องร้องของเขาดังพอให้ได้ยินในความเงียบ หญิงสาวหัวเราะเบาๆก่อนจะดึงขนมปังออกจากกระเป๋า กินก่อนนะแล้วเราค่อยคุยกัน เธอยื่นขนมให้เด็กชายลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรับไปด้วยมือสั่นๆ แววตาของเขาเปลี่ยนทันทีที่ได้กัดคำแรก รสของขนมปังธรรมดากลับกลายเป็นสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต หญิงสาวมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่สั่นไหว มันคือภาพสะท้อนของตัวเธอในอดีต เด็กหญิงในกองขยะที่เคยถูกอุ้มขึ้นมาจากความมืด หนูอยู่ที่ไหนเหรอจ้า หญิงสาวถามเสียงเบา เด็กชายเงยหน้าขึ้นดวงตาเริ่มแดง ผมไม่มีที่อยู่ครับแม่ผมไปนานแล้ว คำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดเข้าในหัวใจของเธอ หญิงสาวนิ่งไปชั่วครู่ เธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะยื่นมือออกไป งั้นมานี่ ตั้งแต่นี้ไปหนูไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว เด็กชายมองมือของเธอแล้ว ค่อยๆยื่นมือกลับมา สัมผัสแรกอุ่นจนเขาหลับตาแน่นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว หญิงสาวพาเขาเดินผ่านตรอกเก่าที่เธอเคยวิ่งเล่น บ้านไม้ที่เคยเป็นที่หลบฝนของเธอยังคงอยู่ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เพิงพังๆอีกต่อไป เธอซ่อมแซมทุกอย่างให้เหมือนใหม่ ตั้งแต่หลังคาฝาผนังจนถึงเตาไม้ที่เธอเคยอุ่นมือในคืนหนาว เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลิ่นสบู่และผ้าสะอาดแทนที่กลิ่นควันและฝุ่น เธอหันไปมองเด็กชายที่ยืนตัวสั่นอยู่ตรงประตู จากนี้ไปที่นี่คือบ้านของหนูนะ คำพูดนั้นทำให้ดวงตาเล็กๆคู่หนึ่งเปล่งประกาย เธอหันไปยังมุมหนึ่งของบ้าน บนผนังมีกรอบรูปเก่ารูปของชายชราที่เธอเรียกว่าพ่อ เธอเดินเข้าไปเช็ดฝุ่นที่เกาะกรอบรูปแล้วพูดเสียงแผ่ว พ่อคะหนูทำได้แล้ว เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเหมือนคำตอบแผ่วเบา คืนนั้นฝนตกอีกครั้ง เด็กชายหลับอยู่บนฟูกใหม่ หญิงสาวนั่งมองเขาใต้แสงไฟสลัว ในหัวเธอมีเพียงความคิดเดียว เธอจะไม่ให้เด็กคนนี้ต้องรู้จักคำว่า โดดเดี่ยวเหมือนที่เธอเคยรู้ เวลาผ่านไปหลายเดือน เด็กชายเริ่มเรียนหนังสือ เริ่มหัวเราะเริ่มวาดรูป หญิงสาวคอยสอนให้เขาอ่านหนังสือคูณเลข และปลูกต้นไม้หน้าบ้าน ทุกเย็นหลังกลับจากทำงานเธอจะเล่าเรื่องพ่อให้เขาฟัง พ่อพี่ไม่เคยรวยแต่พ่อพี่มีหัวใจที่ใหญ่ที่สุดในโลก เด็กชายฟังด้วยตาเป็นประกาย แล้วหนูจะมีหัวใจใหญ่แบบพ่อของพี่ได้ไหมครับ หญิงสาวหัวเราะทั้งน้ำตา ได้สิถ้าหนูรู้จักแบ่งปันให้คนอื่นเหมือนที่พี่ทำ ปีต่อมา หญิงสาวเปิดมูลนิธิเล็กๆชื่อว่าแสงจากกองขยะ เธอช่วยเหลือเด็กที่ไม่มีบ้านไม่มีพ่อแม่ เด็กชายที่เธอรับมาเลี้ยงกลายเป็นแรงบันดาลใจของหลายคน เธอเดินผ่านห้องหนึ่งในมูลนิธิที่มีกำแพงติดรูปของชายชราผู้หนึ่ง เธอหยุดยืนมองภาพนั้นด้วยความเงียบ พ่อค่ะ หนูไม่ลืมคำสอนของพ่อเลย เสียงลมอุ่นพัดผ่านผมเธออย่างแผ่วเบา ราวกับใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลัง เธอหลับตาสูดกลิ่นดินหลังฝนอีกครั้ง มันคือกลิ่นที่พาเธอย้อนกลับไปยังคืนแรกในกองขยะ คืนที่เธอได้ชีวิตใหม่จากมือของชายชรา และคืนนี้เองเธอได้มอบชีวิตใหม่ให้เด็กอีกคน ในความมืดที่เงียบสงัด เธอได้ยินเสียงสายฝนร่วงลงบนหลังคา เสียงที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเครื่องหมายของความสิ้นหวัง บัดนี้กลายเป็นเสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่ เพราะจากกองขยะหนึ่งกอง ได้เกิดแสงของความเมตตาที่ไม่ดับไปตามกาลเวลา และหญิงสาวคนนั้น ได้กลายเป็นคนที่ชายชราในวันนั้นภาคภูมิใจที่สุดในโลก หลายปีผ่านไป มูลนิธิแสงจากกองขยะเติบโตขึ้น เสียงหัวเราะของเด็กๆดังไปทั่วลานดิน หญิงสาวยืนมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน แสงอาทิตย์ยามบ่ายส่อง กระทบผมของเธอเป็นประกายทอง เธอเดินไปยังมุมหนึ่งของสวน ที่นั่นมีต้นไม้ใหญ่ที่เธอปลูกไว้ในวันที่ชายชราจากไป ใต้ต้นไม้นั้นมีป้ายเล็กๆเขียนว่า แด่ผู้ให้ชีวิต พ่อของฉัน เธอก้มลงวางดอกไม้สีขาวไว้เบาๆ สายลมพัดพากลิ่นหอมของดอกไม้ลอยคลุ้ง หญิงสาวหลับตาสูดลมหายใจลึก หัวใจของเธอสงบอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรัก เสียงฝีเท้าเล็กๆดังเข้ามาใกล้ เด็กชายที่เธอรับมาเลี้ยงยืนอยู่ข้างๆ เขาถือกระดาษวาดรูปใบหนึ่ง พี่ครับผมวาดรูปให้พ่อของพี่ เธอรับกระดาษมาภาพที่เห็นคือชายชรากับเด็กหญิงในอ้อมแขน เธอยิ้มน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง พ่อคงดีใจมากแน่ๆที่หนูจำได้ เด็กชายเงยหน้ามองฟ้า ผมคิดว่าพ่อของพี่กำลังมองพวกเราอยู่ครับ หญิงสาวพยักหน้า ใช่จ้า พ่อมองอยู่เสมอ เธอกับเด็กชายยืนเงียบมองท้องฟ้าที่เริ่มกลายเป็นสีส้ม แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันทอดลงบนใบไม้ ราวกับแสงนั้นกำลังลูบไล้ไหล่ของเธออย่างอ่อนโยน เธอรู้ในใจว่าเรื่องราวที่เริ่มต้นจากกองขยะ ได้กลายเป็นบทหนึ่งของปาฏิหาริย์ในชีวิต ก่อนจะกลับเข้าไปในบ้าน หญิงสาวหันกลับมามองต้นไม้อีกครั้ง เธอกล่าวเสียงเบาแต่มั่นคง พ่อข้าหนูจะส่งต่อความรักของพ่อให้ไกลกว่านี้ แสงสุดท้ายหายไปหลังเส้นขอบฟ้า เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นอีกครั้งในยามเย็น ในอากาศอุ่นนั้นมีความเงียบสงบของความรักที่ไม่มีวันตาย และหญิงสาวรู้แล้วว่า ความกตัญญูคือแสงที่ไม่มีวันดับแม้ จะเริ่มจากที่มืดที่สุดของชีวิต